ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมต้นสะเดาทวายขาวผ่องนะครับ ต้นนี้ก็ผมจะลองปลูกใน วงบ่อซีเมนต์นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังออกดอกนะครับ นี่ก็เป็นต้นเตี้ยนะครับ ดอกกำลังมาเยอะนะครับ บางดอกก็แก่แล้วนะครับ ก็อยู่ในวงบ่อซีเมนต์นะครับ หน้ากว้างประมาณแปดสิบนะครับ แต่ก้นนั้นก็ไม่ได้ปิดนะครับให้ทะลุถึงพื้นเลยนะครับ อันนี้สำหรับใครบางคนที่ปลูกไว้ทานนะครับ ดอกสวยมากนะครับ ก็ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ หรือขี้ไก่เรานะครับเพื่อเสริมการออกดอกนะครับ ก็รดน้ำปกตินะครับ ก็ไม่แนะนำปลูกในที่ลุ่มนะครับต้องปลูกในที่ดอนนะครับถ้าน้ำขังต้นเขาไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับ สะเดาทวายขาวผ่องนะครับ ถ้าต้นสมบูรณ์เขาก็ออกดอกเลยนะครับ ช่วงนี้ต้นพันธุ์ก็ยังไม่พร้อมส่งให้ลูกค้าเนื่องจากว่า แม่บ้านเขายังไม่เริ่มเสียบ ต้นพันธุ์นะครับ ก็ขายปลีกก็ต้นละหนึ่ง ต้นละห้าสิบบาทนะครับ ก็ราคาส่งถ้าร้อยต้นก็ต้นละสี่สิบบาทนะครับร้อยต้นขึ้นไปนะครับ อันนี้ต้นก็ไม่สูงมากนะครับ ทวายขาวผ่องครับ พาไปดูอีกต้นนะครับ อันนี้ก็ในวงบ่อซีเมนต์เหมือนกันนะครับอันนี้ต้นสูงแล้วนะครับ นี่ดอกก็จะร่วงแล้วนะครับ กำลังที่จะออกดอกใหม่นะครับ อันนี้ก็ดอกก็แก่แล้วนะครับ ดอกใหม่นะครับ ลูกค้าที่ทักมาก็รอสักระยะนะครับ ถ้าต้นพันธุ์พร้อมทางสวนก็จะอัปเดตอีกที่หนึ่งนะครับ สะเดาทวายสะเดาทวายขาวผ่องนะครับ ที่ไร่ประณิตาก็บ้านหนองเดินหมู่ที่สอง ตำบลแซงมิ่งอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนต้นพันธุ์นะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็ทักมาที่เพจไร่ประณิตาเลยนะได้เลยนะครับยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ ติดตามที่เพจไร่ประณิตาหรือ บ้านช่อง YouTube บ้านสวนไร่ประณิตานะครับหรือ TikTok นะครับก็ได้นะครับไร่ประณิตานะครับ ครับสวัสดีครับ